บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ในหัวข้อเรื่อง นำทางผ่านพายุแห่งชีวิต และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรม สดุดีบทที่ สี่สิบสาม นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงแก้แทนข้าพระองค์ และต่อสู้คดีของข้าพระองค์ต่อประชาชาติที่ไร้ธรรม ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากคนล่อลวงและคนอยุติธรรม เพราะพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัย ฉะไหนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย ฉะไหนข้าพระองค์จึงต้องไปอย่างเป็นทุกข์เพราะการบีบบังคับของศัตรู ขอทรงโปรดใช้ความสว่าง และความจริงของพระองค์ออกไป ให้นำข้าพระองค์ ให้ทั้งสอง นำข้าพระองค์มาถึงภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ และถึงที่ประทับของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะไปยังแท่นบูชาของพระเจ้า ถึงพระเจ้าซึ่งเป็นความชื่นบานยอดยิ่งของข้าพระองค์ และข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะถวายเพลงสดุดีแก่พระองค์ด้วยพิณเขาคู่ จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพเจ้า จงหวังใจในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีกผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์ และพระเจ้าของข้าพเจ้า คุณผู้ฟังครับ เมื่อวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เครื่องบินเล็กที่ขับโดยจอห์น เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ ได้ตกลงในมหาสมุทรแอตแลนติก เจ้าหน้าที่ สืบสวนระบุสาเหตุของอุบัติเหตุว่าเกิดจากข้อผิดพลาดทั่วไปที่เรียกว่าการหลงสภาพการบิน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อทัศนวิสัยไม่ดี จนทำให้ นักบินเกิดความสับสนและก็ลืมพึ่งพาอุปกรณ์ที่จะช่วยให้พวกเขา ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย นะครับ และเช่นเดียวกันขณะที่เราเดินในเส้นทางแห่งชีวิต บ่อยครั้งที่ชีวิตโดนกระหน่ำจนเรารู้สึกเกิดความสับสน นะครับไม่ว่าจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง การเสียชีวิตของคนที่เรารัก การตกงานหรือว่าถูกเพื่อนหักหลัง หรือโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดคิดในชีวิตทำให้เราหลงทางแล้วก็เกิดความสับสนได้ง่าย นะครับ เมื่อพบตัวเองอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ เราอาจจะพยายามอธิษฐานตามพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบสาม ในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับผู้เขียนเกิดความหวาดกลัว และก็หลงทาง เพราะท่านสัมผัสถึงความชั่วร้ายและความอยุติธรรมที่อยู่รอบตัว ในความสิ้นหวังผู้เขียนร้องขอให้พระเจ้าทรงช่วยนำท่านฝ่าสถานการณ์นี้ไปให้ถึงจุดหมายที่ต้องการอย่างปลอดภัย นะครับ คือยังที่ประทับของพระเจ้า ในที่ประทับของพระเจ้าผู้เขียนรู้ว่าท่านจะพบความหวังและความชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ผู้เขียนสดุดีนะครับได้ทูลขอสิ่งใดสำหรับนำทาง สิ่งนั้นก็คือแสงสว่างความจริง และความมั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเกิดความรู้สึกสับสนและก็หลงทาง การทรงนำที่สัตย์ซื่อของพระเจ้าผ่านทางองค์พระวิญญาณ และการทรงสถิตอยู่ด้วยความรัก จะปลอบโยนและส่องสว่างนำทางคุณเสมอ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าสับสนใด ในเวลานี้ นะครับ และคุณจะทูลขอให้พระเจ้าทรงช่วยนำคุณอย่างไรในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาในฟ้าสวรรค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่ไม่ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ไว้เพียงลำพัง ในสถานการณ์ที่ท้าทายและก็เกิดความสับสนของชีวิต ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ที่จะพึ่งพาให้พระองค์ทรงนำย่างเท้าของข้าพระองค์ในวันนี้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปน สามสิบห้าปนฝ หัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้าห หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานเที่ยวการลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
หากเส้นทางของชีวิต วันนี้ต้องเผชิญ กับปัญหามากมายจนเกินดังพายุที่โหมกระหน่ำ มรสุมรุมเรา เพียงใดหัวใจไม่หวั่น ชีวิตยังมีหวัง ตราบที่ดวงตะวัน ส่องแสงบนนภา หยดน้ำตาที่รินไหล บางครั้งใจอ่อนแอ แต่หัวใจไม่ยอมพ่ายแพ้ท้อแท้แม้เพียงสักวัน จิตใจเอ้ยอย่ากลัว ฟ้าสลัวชั่วคืนและวัน ก้าวให้ถึงฝั่งฝัน ตราบที่เธอและฉัน ยังมีลมหายใจ แม้ว่ากายอ่อนล้าหัวใจยังเข้มแข็งแม้ว่าจะอ่อนแรงหัวใจยังมีความศรัทธา จดจำได้ดีในวันที่พระเยซูสัญญา ทุกวันเวลาทรงนำพาไม่ทอดทิ้งกัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนทุกทนเพียงใด หัวใจยังยึดมั่นมีความหวัง มีพระองค์เดินร่วมทาง ไม่อ้างว้างเดียวดาย แม้ว่ากายอ่อนล้าหัวใจยังเข้มแข็งแม้ว่าจะอ่อนแรงหัวใจยังมีความศรัทธา จดจำได้ดีในวันที่พระเยซูสัญญา ทุกวันเวลาทรงนำพาไม่ทอดทิ้งกัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนทุกทนเพียงใด หัวใจยังยึดมั่นมีความหวัง มีพระองค์เดินร่วมทางไม่อ้างว้างเดียวดาย จะไม่ทุกข์ร้อนหวั่นไหว วางใจในพระองค์ เพราะความรักมั่นคงพระองค์ดำรงชั่วนิจนิรันดร์ บนเส้นทางชีวิต มีพระองค์เดินอยู่เคียงข้างกัน ประคองด้วยรักผูกพัน สัญญาไม่ทิ้งกัน เชื่อมั่นในพระองค์ ประคองด้วยรักผูกพัน สัญญาไม่ทิ้งกัน เชื่อมั่นในพระองค์